รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสะพายกล้องท่องทั่วไทยนะคะสำหรับทริปนี้กุ้งพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่ตำบลคอแลนอำเภอบุญทริกจังหวัดอุบลราชธานีค่ะพาคุณผู้ชมมาชมความสวยงามของน้ำตกห้วยทรายใหญ่หรือว่าน้ำตกแก่งอีเขียวนะคะคุณผู้ชมมาชมความสวยงามความอลังการของน้ำตกห้วยทรายใหญ่พร้อมๆกันที่นี่สะพายกล้องท่องทั่วไทยค่ะ
สะพายกล้องท่องทั่วไทยทริปนี้ เราพาคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวกันที่น้ำตกห้วยทรายใหญ่ หรือว่าน้ำตกแก่งอีเขียว ที่ชาวบ้านที่นี่เรียกกันนะคะคุณผู้ชม ซึ่งตั้งอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าบุญทริกยอดมนตำบลคอแลนอำเภอบุญทริก จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เป็นน้ำตกที่มีเสน่ห์สวยงามท่ามกลางป่าเขาและแมกไม้ที่อุดมสมบูรณ์ เป็นน้ำตกเพียงแห่งเดียวของชาวอำเภอบุญทริก ที่มีนักท่องเที่ยว ทั้งในจังหวัดและต่างจังหวัด นิยมมาชื่นชม และสัมผัสกับสายน้ำที่ไหลเย็น กระแสน้ำไหลไม่แรงมากนัก เหมาะสำหรับมาพักผ่อนและเล่นน้ำได้อย่างปลอดภัยค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่น้ำตกห้วยทรายใหญ่แล้วนะคะคุณผู้ชมและวันนี้เราก็มีไกด์ซึ่งก็คือผู้ใหญ่บ้านบ้านเจริญชัยนั่นเองในการที่จะมาพูดคุยแล้วก็เล่าละเอียดเกี่ยวกับน้ำตกห้วยทรายใหญ่ให้เราฟังค่ะก่อนอื่นต้องถามผู้ใหญ่เลยค่ะว่าน้ำตกห้วยทรายใหญ่แห่งนี้มีต้นน้ำที่มา
ครับ
ยังไงบ้างคะ
คือต้นน้ำนี่
ที่
จากภูฝอยลมครับจะลงมาระยะทางประมาณ9กิโล10กิโล ครับและจะมีลำห้วยแยกเข้ามาประสานกับห้วยทรายใหญ่ แล้วก็น้ำตกห้วยทรายใหญ่นี่จะไหลลงไปตกอยู่ที่เขื่อนสิรินธร
ค่ะ
ครับของ อำเภอสิรินธรครับ
ค่ะแล้วน้ำตกห้วยทรายใหญ่นี่มีระยะทาง
ระยะทาง
เพราะว่า ค่ะ
ประมาณ 9 กิโล 10 กิโลครับจาก
อ๋อ9 กิโล10 กิโล
ภูฝอยลมครับ ที่ไหลมาจาก
ค่ะ
ฝั่งติดกับแดนลาวครับ
ค่ะแล้วช่วงที่ถือว่าน้ำเยอะที่สุดนี่ช่วงไหนคะผู้ใหญ่
ช่วงเดือนกรกฎาถึงเดือนพฤศจิกายนครับเดือนกรกฎาคมถึงพฤศจิกายนครับ
ค่ะแล้วอย่างน้ำตกห้วยทรายใหญ่ ในอุบลของเรามีน้ำตกหลายแห่งแล้วทีนี้น้ำตกห้วยทรายใหญ่นี่มีเอกลักษณ์ที่แบบต่างจากที่อื่นยังไงบ้างคะ จุดเด่น
ต่างจากที่อื่นคือจุดเด่นจะเป็นธรรมชาติครับจะมีโขดหินเป็นชั้นเป็นระยะลงมาเรื่อยๆ ครับถ้าเราได้มาเที่ยวมาชมแล้วจะได้รับ ความสวยงามจากธรรมชาติที่แท้จริงครับจะมี เถาวัลย์มีเครือไม้มีโขดหินเยอะมีภูขน ภูตามที่เขาเรียกกัน ครับแล้วก็อยู่ในเขตของรักษาพันธุ์ของ บุณฑริกยอดมน ครับผู้ดูแลรักษาเขต
ค่ะแล้วช่วงที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะนี่ถือว่าเป็นช่วงไหนคะผู้ใหญ่
ช่วงเดือนกรกฎาถึงพฤศจิกาครับจะมี เสาร์อาทิตย์นี่จะมามากที่สุดครับเป็นวันหยุด ครับเป็นทางข้าราชการหรือว่า คนธรรมดาก็จะมาเที่ยวกันเยอะวันเสาร์วันอาทิตย์ครับ
ค่ะแล้วเรื่องของ ค่าบริการนี้เขามีการคิดค่าบริการไหมคะในการมาชม
ไม่ครับไม่ได้คิดครับเพราะว่า
อ๋อสามารถมาเที่ยวได้ทุกวัน
เขายังไม่ได้คิดครับเที่ยวได้ทุกวัน
ค่ะ แล้วพอเดินเข้ามานะคะคุณผู้ชมแล้วก็ผู้ใหญ่คะอยากจะให้เล่าให้ฟังนิดหนึ่งค่ะว่าความอุดมสมบูรณ์ของป่าที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
ความอุดมสมบูรณ์ของป่าครับจะสมบูรณ์ มากก็ตอน หน้าเดือนมิถุนาเป็นต้นไปครับหลังจาก ใบไม้ผลัดใบแล้วหลังจากหน้าแล้งนี่จะเป็นป่าที่ชุ่มชื่นหน้าฝน จะเขียวงามทั่วทั้ง ลำน้ำเลยครับ
ค่ะส่วนใหญ่เป็นต้นอะไรคะผู้ใหญ่
เป็นต้นตะไคร้ต้น แคน ตะเคียนหินต้น อะไรแต่ที่เขาเรียกเนี่ยต้นข่าแต้ข่าอะไรเนี่ยแหละครับ มีเยอะไม้ประยุงไม้ ซิงซันเป็น ไม้เปือย ครับ
ก็ถ้าใครมาเที่ยวที่นี่ก็อนุญาตให้เล่นน้ำกันได้หมดเลยไม่อันตรายใช่ไหมคะ
ครับมันก็ไม่ค่อยอันตรายครับเพราะว่า มันจะตาดบนนี่จะอันตรายหน่อย ถ้าน้ำมาเยอะ แต่ว่าถ้าน้ำตกตาดแรงนี่ไอ้ตัวที่สองนี่อยู่ข้างล่างลงไปนี่จะไม่อันตราย
ค่ะ
ครับ
แล้วน้ำตกห้วยทรายใหญ่นี่มีจุดที่จะแวะชมแวะไปเล่นน้ำนี่มีกี่จุดคะ
มีสองจุดครับ
ที่ไหนบ้างคะ
คือจุดแรกอยู่ข้างล่างครับ คือจุดที่เรายืนนี่อยู่ข้างบน ครับจุดอยู่ข้างล่างนี่มันจะเป็นที่ราบ ครับน้ำตกสวยงามเหมือนกันครับ
ค่ะ ก็คือมี2จุดให้เที่ยวนะคะที่น้ำตกห้วยทรายใหญ่นะคะก็สามารถเลือกมาจุดไหนก่อนก็ได้ก็มีความปลอดภัยทั้ง2จุดนะคะแล้วก็ลานหินก็เป็นลานหินที่สวยงามไม่เป็นอันตรายนะคะก็แนะนำคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวแล้วกันเดี๋ยวเราจะไปเดินชมกันหน่อยว่าบรรยากาศที่นี่รวมทั้งนักท่องเที่ยวที่มาเป็นยังไงกันบ้างค่ะคุณผู้ชมไป
ครับ ครับ ครับ
น้ำตกห้วยทรายใหญ่เป็นน้ำตกที่ไหลมาตามลานหินลดหลั่นลงไปด้านล่างเป็นทางยาวไหลลงไปตกบริเวณหน้าผาสูงประมาณ 45 เมตรค่ะคุณผู้ชม ต่ำลงไปจะมีโขดหินน้อยใหญ่และป่าธรรมชาติปกคลุมเป็นน้ำตกซึ่งเป็นภาพธรรมชาติที่สวยงามและมีความร่มรื่นมากเหมาะแก่การไปพักผ่อนหย่อนใจซึ่งช่วงที่เหมาะแก่การเดินทางไปท่องเที่ยวจะอยู่ในช่วงของปลายฤดูฝนค่ะเพราะว่าปริมาณน้ำจะมีมากเหมาะแก่การลงเล่นน้ำและสัมผัสกับความชุ่มฉ่ำของสายน้ำแห่งนี้ค่ะคุณผู้ชม
มาจากไหนกันคะ
มาจากอำเภอเดชอุดมอำเภอใกล้ๆเคียงกับอำเภอบุณฑริกนี่แหละฮะ
อ๋อมากับใครบ้างคะวันนี้
มากับเพื่อนๆน้องๆฮะเอามาตั้งใจมาเที่ยวที่นี่โดยเฉพาะ
มากันกี่คนคะขอเสียงหน่อย โอ้ดูสนุกมากเลยทำไมถึงเลือกมาที่น้ำตกห้วยทรายใหญ่คะ
ฮะ คืออันดับแรกคือเคยมาเที่ยวแล้วก็สถานที่ที่นี้ก็คือมันเป็นน้ำไม่เยอะฮะแล้วก็ไม่อันตรายด้วยฮะแต่สิ่งสำคัญคือ
ค่ะ
มันจะเป็นธรรมชาติมากกว่าคนไม่ค่อยเยอะมาเที่ยวตรงนี้ด้วยฮะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่น้ำตกห้วยทรายใหญ่นะคะคุณผู้ชมซึ่งถือว่าเป็นจุดที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยแล้วก็มีความสวยงามมากๆเลยเดี๋ยวอยากให้ท่านนายอำเภอเล่าให้ฟังถึง ความสวยงามของน้ำตกที่นี่ค่ะ
ที่เรายืนอยู่นี้และทุกท่านกำลังชมเนี่ยนะครับ เป็นน้ำตกห้วยทรายใหญ่นะครับ ซึ่งตั้งอยู่ในเขตรักษาพันธุ์ สัตว์ป่าบุญทลิกยอดมนนะครับ อยู่บ้านเจริญชัยนะครับตำบลคอแลนอำเภอบุญทลิก จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เป็นน้ำตกที่มีความสวยงามนะครับ ก็จุดของน้ำตกเนี่ยเริ่มจากภูฝอยลมนะครับ แล้วก็ไหลลงมานะครับ ผ่านบ้านเจริญชัยนะครับตำบลคอแลนนะครับ ในระยะทางที่สามารถเล่นหรือชมน้ำตกได้ในระยะทางอยู่ประมาณ 2 กิโลเมตรนะครับ ที่มีเส้นทางของน้ำตกนะครับ แล้วก็น้ำนี่ก็จะไหลลงไปสู่เขื่อนสิรินธร นะครับอำเภอสิรินธรนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นน้ำตกที่มีความสวยงามนะครับที่สุดของอำเภอบุญทลิกนะครับ แล้วก็เป็นแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญอยู่ในคำขวัญของอำเภอบุญทลิกนะครับ ก็คือ บุญทลิกบัวขาว ชาวลาดใฝ่ธรรม งามล้ำน้ำตกป่ารกเขาชัน นะครับ เขตกั้นแดนลาว หน้าหนาวภูผลชลโดมไหลเวียนภาพเขียน 5,000 ปีนะครับอำเภอบุญทลิกนะครับมันคือคำขวัญของอำเภอบุญทลิกนะครับ
อืมค่ะแล้วน้ำตกแห่งนี้มีข้อจำกัดกับนักท่องเที่ยวไหมคะว่าต้องมาเที่ยวในช่วงไหนได้บ้างและมีการเก็บค่าบริการไหมคะ
ฤดูที่เหมาะสมที่จะมาท่องเที่ยวก็คือในช่วงนี้แหละครับ ช่วงฤดูฝนแล้วก็มีประชาชนสามารถเข้ามาเที่ยวนะครับ ได้ตลอดเวลาเราไม่มีการเก็บ ค่า เข้ามาชมนะครับ แต่ว่านะครับเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกหรือว่าดูแลความสงบเรียบร้อยอะไรต่างๆเนี่ยก็ท่านที่สนใจจะเข้ามาเที่ยวเนี่ยสามารถที่จะติดต่อนะครับกับทางเจ้าหน้าที่ของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าบุญทลิกยอดมนได้ หรือทางเทศบาลตำบลคอแลนหรือจะประสานกับ ทางผู้ใหญ่บ้าน นะครับที่อยู่ในพื้นที่ก็สามารถที่จะให้คำแนะนำแล้วก็อำนวยความสะดวกนะครับกับนักท่องเที่ยวได้ น้ำตกแห่งนี้นะครับก็จะเป็นระยะทางนะครับของน้ำตกเนี่ยที่สามารถนักท่องเที่ยวสามารถเดินชมได้ระยะทางเกือบ2 กิโลเมตรนะครับเป็นลักษณะที่เราเห็นเนี่ยน้ำก็จะไหล
ค่ะ
นะครับต่อเนื่องมานะครับ และนอกจากนั้นในสถานที่แห่งนี้ก็ยังมี ปูขนนะครับซึ่งเป็น สัตว์ที่ขึ้นชื่อของตำบลคอแลนของอำเภอบุญทลิกนะครับซึ่งสามารถที่จะนำไปประกอบอาหารนะครับ ที่สำคัญได้ด้วยนะครับ
ค่ะสังเกตดูสายน้ำแห่งนี้ถือว่ามีความอุดมสมบูรณ์และเรื่องของป่าต้นน้ำนี้เรามีการอนุรักษ์ร่วมกันไหมคะท่านนายอำเภอ
ครับเนื่องจากว่า น้ำตกเนี่ยอยู่ในเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่า นะครับเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าบุญทลิกยอดมนซึ่งยังมีสภาพผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์นะครับและนอกจากนั้นนะครับก็ทราบว่ายังมีช้างป่าซึ่งอาศัยอยู่ในเขตนี้อยู่จำนวนมากด้วยกันรวมทั้งสัตว์ป่าอื่นๆนะครับก็ยังมีความอุดมสมบูรณ์นะครับจากทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ยังสามารถพบ นะครับสัตว์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเก้งเป็นหมูป่านะครับเป็นช้างป่านะครับยังอาศัยอยู่ในพื้นที่นี้เยอะแล้วก็ป่าไม้ก็ยังมีความอุดมสมบูรณ์นะครับพอสมควรครับ
อืมค่ะดูแล้วก็สวยงามจริงๆนะคะคุณผู้ชมแม้ว่าเราจะยืนอยู่ท่ามกลางแสงแดดแบบนี้แต่ก็ยังมีความเย็นสบายของสายน้ำนะคะก็ยังไงนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะมาเที่ยวที่น้ำตกห้วยทรายใหญ่เพราะว่าถือเป็นน้ำตกที่มีเขาเรียกว่ามีความยาวไหลผ่านหน้าหินลดหลั่นเป็นระดับชั้นที่สวยงามมากๆเลยฝากไว้ด้วยนะคะน้ำตกห้วยทรายใหญ่ที่อำเภอบุญทริกจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ในช่วงที่ปริมาณน้ำมีมาก น้ำตกแก่งอีเขียวแห่งนี้จะดูสวยงาม และได้รับความนิยมจากกลุ่มนักท่องเที่ยวนะคะคุณผู้ชม ในการมาท่องเที่ยว ชื่นชมและลงเล่นน้ำ โดยเฉพาะกับกลุ่มวัยรุ่นที่เดินทางมาเป็นกลุ่มค่ะ
วันนี้มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะมากเลยค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปคุยกับเขาหน่อยว่าเขามาจากที่ไหนกันบ้างสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาจากไหนคะ
มาจากตำบลนาโพอำเภอบุณฑริกค่ะ
ทำไมถึงมาเที่ยวน้ำตกห้วยทรายใหญ่
ค่ะสำหรับน้ำตกห้วยทรายใหญ่นะคะ ก็เป็นสถานที่ใกล้บ้านนะคะ แล้วก็เป็นสถานที่ที่สวยงามไม่แพ้จากที่อื่นนะคะ แล้วก็เป็นน้ำตกที่สะดวกและก็ปลอดภัยด้วยค่ะ
มากับใครบ้างวันนี้
มากับเพื่อนค่ะ
บอกเพื่อนๆที่กำลังชมรายการหน่อยว่ามันสวยงามยังไงชวนเข้ามาเที่ยวหน่อย
ค่ะสำหรับน้ำตกห้วยทรายใหญ่นะคะ ก็เป็นสถานที่ที่สวยงามไม่แพ้จากที่อื่นนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆมาลองสัมผัสกับบรรยากาศนี้บ้างค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาสอบถามกับทางหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าบุญทริกยอดมนนะคะถึงความอุดมสมบูรณ์ของน้ำตกห้วยไทรใหญ่แห่งนี้ว่าทางเขตมีการทำกิจกรรมอะไรเพื่อที่จะเสริมความอุดมสมบูรณ์ให้กับป่าผืนนี้ค่ะก่อนอื่นต้องถามหัวหน้าเลยค่ะว่ากิจกรรมที่เราทำอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วที่ทำให้ป่าผืนนี้ยังอุดมสมบูรณ์นี้มีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ครับในนามเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าบุญทลิกยอดมนนะครับที่เราเห็นน้ำตกสวยงามห้วยทรายใหญ่ของเรานี้ เกิดขึ้นได้เพราะพวกเราและชาวบ้าน ทุกคนนะครับในอำเภอบุญทลิกช่วยกันรักษา โดยเฉพาะการปลูกป่าเสริมการป้องกันรักษาการบุกรุกป่าการตัดไม้ทำลายป่า เราต้องการ ดูแลตลอดจน สามารถที่จะมีน้ำตกให้สวยงามได้ตลอดทั้งปีครับ
ค่ะแล้วนอกจากนั้นยังมีกิจกรรมอื่นๆที่เป็นการเสริมความสมดุลยังไงบ้าง
ครับ ครับ ตอนนี้กิจกรรม โดยเฉพาะเรื่องการทำฝายนะครับทั้งฝายถาวร ฝายชะลอน้ำขนาดเล็กฝายประชารัฐเราทำทุก ลำห้วยของลำเล็กที่จะมารวม ไหลรวมกันที่ห้วยทรายใหญ่ครับ
ค่ะนอกจากจะปลูกป่าแล้วก็สร้างฝายแล้วนะคะคุณผู้ชมเราในฐานะนักท่องเที่ยวหากได้มีโอกาสมาเที่ยวที่นี่มาชมความสวยงามของธรรมชาติก็อย่าลืมนะคะร่วมกันอนุรักษ์ความเป็นธรรมชาติให้กับคนที่จะมาเที่ยวต่อกับเราได้ชื่นชมเหมือนกับเราด้วยนะคะ
ปลูกป่าครับ
ความอุดมสมบูรณ์ของป่าผืนนี้ที่มีน้ำตกห้วยทรายใหญ่ซ่อนตัวอยู่ ส่วนหนึ่งที่ยังคงสภาพความอุดมสมบูรณ์ เป็นเพราะว่าคนที่นี่ร่วมกันอนุรักษ์ป่า อนุรักษ์ธรรมชาติร่วมกัน ซึ่งวันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่มีกลุ่มเด็กๆเยาวชนมาร่วมกันสร้างฝายชะลอน้ำและก็ปลูกป่าเพื่อเพิ่มความสมดุลให้กับธรรมชาติด้วยค่ะคุณผู้ชม
วันที่เรามาเที่ยวน้ำตกห้วยทรายใหญ่วันนี้นะคะคุณผู้ชมเราก็ถือว่าได้ร่วมกิจกรรมกับน้องๆเยาวชนในการที่จะสร้างฝายเพื่อที่จะเสริมความอุดมสมบูรณ์ให้กับป่านี้อยากให้อาจารย์เล่าให้ฟังก่อนว่า ร่วมกลุ่มเด็กๆกลุ่มนี้ได้ยังไงคะ
อ๋อเป็นอาสาสมัครที่โรงเรียนนาโพวิทยาของเราจะมี อาสาสมัครเยาวชนคนรักป่าเราพามาพวกพี่ม.ปลายม.6 มาจะมีกันส่งทอดกันทุกปีทุกปีครับผม
ค่ะ
ปีหนึ่งเราจะมาสถานที่แห่งนี้อย่างน้อย3 ครั้งก็คือช่วงต้นฤดูฝนเนี่ยเราจะมาปลูกป่าแล้วก็ทำฝายชะลอน้ำหรือฝายแมวนะฮะแล้วก็ถ้าเป็นช่วง หน้าแล้งเนี่ยก็จะมาทำแนวกันไฟทำโป่งเทียมแล้วก็ อีกช่วงหนึ่งก็พาลูกเสือเนตรนารีขึ้นมาครับผม
ค่ะแล้ววันนี้ฝายที่เราสร้างวันนี้เรามี จุดมุ่งหมายเพื่ออะไรคะ
อ๋อตรงนี้เป็นฝายถ้าภาษาชาวบ้านก็ฝายแมวถ้าภาษาทางการเราก็เป็นฝายชะลอน้ำนะครับ ท่านผู้ชมครับบุญทลิกในโชคดีที่เรามีผืนป่าอนุรักษ์ตรงนี้ภายใต้การดูแลของชาวบ้านและก็เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าบุญทลิกยอดมนนะครับวันนี้โชคดีมากท่าน นายอำเภอกับทางอำเภอได้ให้เกียรติมาร่วมด้วยช่วยขนก้อนหินคนละก้อนสองก้อนคือเรามาทำฝายชะลอน้ำหรือฝายแมวเพื่อยังความชุ่มชื้นให้กับผืนป่าหลังเสร็จสิ้นฤดูฝนนี่ถ้าไม่มีฝายตรงนี้นะ โดยธรรมชาติของน้ำก็จะไหลลงเขื่อนสิรินธรไปหมดเลยนะฮะก็ เราก็มาฟังมาทำฝายชะลอเอาไว้เพื่อที่จะเป็น ส่งเสริมความชุ่มชื้นของผืนป่าแล้วก็เป็นแหล่งอาหารของสัตว์ป่าด้วยครับผม
ค่ะแล้วฝายตรงนี้จะให้ประโยชน์อะไรกับน้ำตกห้วยทรายใหญ่บ้างคะ
ก็เติมเต็มหล่อเลี้ยงน้ำตกห้วยทรายใหญ่ซึ่งตรงนี้ก็เป็นสาขาหนึ่งของน้ำตกห้วยทรายใหญ่น้ำเราจากสายธารเล็กๆหลายๆสายไหลรวมเป็นน้ำตกห้วยทรายใหญ่กระทั่งเป็นมหานาทีใหญ่ครับ
อาจารย์อยากจะฝากข้อคิดอะไรส่งท้ายคุณผู้ชมที่กำลังชมรายการอยู่ตอนนี้คะ
อ๋อตรงเบื้องหน้าของท่านตอนนี้จะเห็น โขดหินสายธารแล้วก็ป่าเขานั่นคือที่กำเนิดของสรรพสิ่งครับขุนเขาซบอกฟ้าไพศาลโขดหินซบอกทานน้ำใสแมกไม้ซบอกป่าพนาลัยของชนในประเทศที่ยากไร้ซบอกใครรำพัน
ขอเสียงปรบมือกับเด็กๆหน่อยค่ะ
ในเรื่องของฝากของที่ระลึกของบุญทริกอำเภอชายแดนแห่งนี้ช่างเป็นของฝากที่ระลึกที่เข้ากับพื้นที่จริงๆค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์จากภูมิปัญญาของชาวบ้านนั่นก็คือหวดนึ่งข้าวเหนียวค่ะที่อยู่คู่กับชาวบ้านและชาวอีสานมาเนิ่นนานแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม
ค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากที่เราได้ไปเที่ยวที่อำเภอบุญทลิกได้ไปชมความสวยงามของน้ำตกห้วยทรายใหญ่หรือว่าน้ำตกแก่งอีเขียวของคนที่นี่กันแล้วนะคะ ก่อนที่จะกลับไปค่ะคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะ ของติดไม้ติดมือเขาบอกว่าขึ้นชื่อมากๆเลยนั่นก็คือนี่เลยค่ะหวดนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นอุปกรณ์หนึ่งที่ชาวอีสานนั้นนิยมนำไปนึ่งข้าวเหนียวมากเลยค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดคุยกับคุณลุงบุญอุ้มนะคะ ซึ่งเป็นคนที่อำเภอบุญทลิกของเรานี่เองแล้วก็รู้ความเป็นมารู้ประวัติความเป็นมาของหวดด้วย อยากให้คุณลุงเล่าให้ฟังก่อนค่ะว่าที่มาที่ไปรวมทั้ง เป็นยังไงทำไมหวดถึงอยู่คู่กับคนอีสานคะ
ตามหมู่บ้านทุกหมู่บ้านซื้อได้ครับ ตามถนน ที่รถยนต์วิ่งไปวิ่งมาตามถนนนี่ซื้อได้หมดครับ
ค่ะ ประมาณว่าเข้าหมู่บ้านไหนก็คือมีหวดทุกหมู่บ้านใช่ไหมคะ
มีครับ แต่เดี๋ยวนี้อยู่บ้านคอแลนอยู่บ้านตำบลมี วิสาหกิจสานหวด ตั้งกลุ่มสานหวด เป็นเงินทุนจาก ทางรัฐบาลช่วยเหลือมาครับ ให้ซื้อหวดในราคาถูกกันพ่อค้าคนกลางนะครับ จะมาบีบ มากดราคาของชาวบ้านนะครับเขามีกลุ่มสานหวดที่บ้านคอแลน ชื่อบ้านท่านผอ.สมศักดิ์ปริบาลครับ
ค่ะแล้วหวดนี่เขาทำมาจากไม้อะไรคะคุณลุง
ไม้ไผ่พุงครับตาม หาตามเทือกเขาครับที่มันเกิดเองครับไม่ได้ปลูกครับ
ค่ะ เอกลักษณ์ที่ ถือว่าโดดเด่นก็คืออะไรคะคุณลุงมันจะมีกลิ่นหอมใช่ไหมคะเวลานึ่ง
ครับ มีกลิ่นหอมครับ มีกลิ่นหอมนึ่งข้าวอร่อยดีครับ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็น ของที่ระลึกจากภูมิปัญญาของชาวบ้านก็แล้วกันเนาะคุณลุงเพราะว่า
ใช่ครับใช่ครับ
สำหรับใครที่ได้มีโอกาสมาเที่ยวที่อำเภอบุญทริกจังหวัดอุบลราชธานีนะคะอย่าลืมมาอุดหนุนซื้อหวดกับชาวบ้านเข้าไปที่หมู่บ้านไหนก็มีขายทุกหมู่บ้านเลยนะคะซื้อไปฝากคนที่บ้านก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ
ครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับทริปนี้ที่กุ้งพาคุณผู้ชมมาเที่ยว ที่อำเภอบุญทริกจังหวัดอุบลราชธานี พาคุณผู้ชมมาเที่ยวมาสัมผัสกับความสวยงามของน้ำตกห้วยทรายใหญ่นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นน้ำตกที่มีเอกลักษณ์นะคะ เพราะว่าเป็นน้ำตกที่ไหลผ่านลานหิน แล้วก็ลดหลั่นเป็นระดับชั้นที่สวยงามมากๆค่ะ ยังไงก็ฝากน้ำตกห้วยทรายใหญ่ หรือว่าน้ำตกแก่งอีเขียวไว้ใน แผนที่การท่องเที่ยวของคุณผู้ชมในการที่จะเป็นตัวเลือกแล้วก็มาเที่ยวเหมือนเราในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมด้วยบรรยากาศที่สวยงาม ด้วยเสียงของน้ำตกและความสวยงามของสายน้ำที่ไหลทอดยาวแบบนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ